มันจะลูกเล็กๆนะคะที่นี่ เพราะว่าเขาไม่ใส่สารพิษใส่อะไรนะคะ ปล่อยให้มันโตแบบธรรมชาติเนาะ ลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่าหวานฉ่ำอร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคน โอเค วันนี้นะคะสามแม่ลูกมาที่สตรอเบอรี่ฟาร์มนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆไปเก็บสตรอเบอรี่เนาะ คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะปิดเทอมแล้ว แต่ว่าคุณพ่อมีสอนออนไลน์ซัมเมอร์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ลูน่าลงมาลูกไป อันนี้คือราคานะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูราคานี่ นี้นะ ทุกคนเขามีไอ้นี่ด้วย นี่มี tractor ไปที่ฟาร์ม เดี๋ยวให้เด็กๆขึ้นดีกว่าเนาะ จะได้สนุกสนุกโอเค Hi. ฟาร์มสตรอเบอรี่ก็จะอยู่ข้างหลังเนาะ เป็นประมาณนี้ ช่วงซัมเมอร์นะคะ คนที่นี่ก็คือจะชอบพาเด็กๆทำกิจกรรม ส่วนมากก็จะเป็นฟาร์มแบบนี้นะคะ เขาก็จะเปิดให้คนเข้ามาเก็บเอง หรือไม่ก็จะมีแบบว่าเขาเก็บแล้วก็สามารถมาซื้อได้ แต่ส่วนมากครอบครัวที่นี่ก็จะชอบพาเด็กๆมาเก็บกันนะคะ เริ่มต้น season ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นฟาร์มบลูเบอรี่แล้วช่วงก่อนหนาวมาก็จะเป็นฟาร์มแอปเปิลประมาณนี้เนาะ โอเค
Strawberry.
ลองกินดูซิอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อย
เป็นไงลูน่า
Yum, strawberry. Wow, these ones are big.
ช่วงที่เรามามันเป็นช่วงปลาย season แล้วเนาะทุกคน มันก็จะเหลือลูกเล็กแล้วก็ยังพอมีให้เก็บนะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ตอนนี้ชิมค่ะ มันเปรี้ยว
หวานมากทุกคน หวานแบบหวานฉ่ำเลยอะค่ะ
วันนี้ หนูหา มันหวานจังเลย วันนี้
โอ เอา มันจะลูกเล็กๆนะคะที่นี่ เพราะว่าเขาไม่ใส่สารพิษใส่อะไรนะคะ ปล่อยให้มันโตแบบธรรมชาติเนาะ นี่ เล็กๆแต่ว่า หวานมากเลยค่ะทุกคน พวงนี้ โอ้ตรงนี้เยอะมาก
I want to go on the red. I'm almost full.
อือฮึ
Oh, you I got you.
ครับ
No, oh, bucket so full. Almost. I can do somewhere.
นั่งกินตรงนี้เลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ลูกเล็กๆนะคะ แต่ว่า หวานฉ่ำ อร่อยมาก
I wonder if the red tractor's coming up. Look, a red tractor one coming up.
โอเค อีกนานกว่าจะมาถึง เก็บรอไป
Yummy. Look at that tractor.
โอ้ลูน่า ลูน่าลูน่าหาหน้ามาสิ มันกิน มันกินยังไงเนี่ย เต็มหน้าไปหมดเลย ไหนเลี่ยมโอเคเลี่ยมยังไม่เลอะเท่าไหร่ หน้าพี่ลูน่าเลอะมาก
We're cleaning up.
You can walk over there too. Let's go. Yeah, and then have a seat. <laughs> ลูน่าวัวมาหาลูน่าเปล่า แต่มันมองเลี่ยมเปล่า
Hi, cow.
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์นะคะ ที่นี้เสร็จแล้ว โอเค down now. Thank you. Guys, say thank you.
Thank you.
<laughs> Yeah. Okay guys, let's go. เราเก็บเสร็จแล้วนะคะทุกคนทีนี้ก็วิธีการจ่ายตังก็คือเขาจะมีจุดตรงทางออกนะคะ แล้วเราก็จะไปจ่ายตังตรงนั้นนะคะ
You.
Hi.
How many did you get?
We get, yeah, one pail, one bucket.
Yep, one pail.
One pail. All right, 15 is the total.
Okay, here you are. Thank you so much.
You
สรุปก็คือ 15 เหรียญนะคะทุกคน 15 เหรียญ แต่ว่ากินไปเยอะมาก โอเคเนาะโอเคค่ะทุกคนก็มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Cold wind blowing through my system, water rolling on through, treetops Moving, world keep spinning, got me thinking about you. Oh, it's a long time coming, been a long time, been a long time since I seen the sunlight. Got me thinking about you, baby. Oh, can we just start over? Can we just rewind? Take me to the place where I surrounded by your light. Can we just start over?